สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมไลฟ์ในเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ มาแต่เช้าเลยนะครับ แต่เช้าคือแต่เช้าของผมนะ <laughs> แต่คนอื่นอาจจะไม่เช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ สิบโมงเนาะ สิบนาฬิกาสิบนาทีแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่ทำงานประจำอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็น work from home นะครับ หรือว่าต้องไปทำงานที่ออฟฟิศนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนเนาะรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงวิกฤตการณ์แบบนี้นะครับ เป็นวิกฤตการณ์เศรษฐกิจที่ บอกได้เลยว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ไม่ค่อยจะดี การจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคก็จับจ่ายใช้สอยแบบระมัดระวังนะครับ ก็คือเขาก็จะซื้อของในสิ่งที่ จำเป็นที่สุดนะครับ จำเป็นที่สุดสำหรับตัวเขานะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องอื่น เช่นเรื่องการท่องเที่ยว การซื้อของใช้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะ ยากนิดนึงนะครับ จะยากนิดนึง อ่ะ ทักทายกันก่อนนะครับ ครูแต๊กนะครับ สวัสดีครับ ครูแต๊กครับ นะ สวัสดีช่วงเช้านะครับ เป็นไงครับ สอนอยู่หรือเปล่าครับ นะ ครูแต๊กนี่ก็น่าจะ work from home นะ ช่วงนี้นะครับ อาจจะเตรียมการสอน เพราะว่าโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมเนาะ อาจจะยังเตรียมการสอนอยู่นะครับ คุณแต๊กก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ขยันขันแข็งในการทำธุรกิจมากๆนะครับ รวมไปถึงงานประจำก็ขยันมากๆนะครับ งานประจำก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนในหลายๆเรื่องนะครับ ที่ตั้งแต่ รู้จักกันมาร่วมธุรกิจกันมากับครูแต๊กเนี่ยครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้ครับหัวข้อที่ผมจะคุยเลยก็คือช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เรารู้แล้วก็คือเป็นช่วงที่วิกฤตเนาะไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจ หรือว่าเป็นวิกฤตเรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับ ทุกๆวิกฤตนะครับจะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่ เข้ามาทำให้เราอะครับต้องตัดสินใจในหลายๆเรื่องนะครับ แน่นอนแหละครับเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องตัดสินใจเลยก็คือเรื่องสภาวะเศรษฐกิจในกระเป๋าตังค์ของเรานะฮะในกระเป๋าตังค์ของเรานี่แหละว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะมีรายได้เข้ามาหรือทำยังไงรายได้เราจะพอเพียงในการที่จะต้องไปจับจ่ายใช้สอยนะครับทีเนี้ยพอเราคิดถึงเรื่องนี้สิ่งที่เราคิดเลยก็คือประเด็นแรกก็คือ เราก็จะถูกสอนกันว่าให้ประหยัดเนาะเราจะประหยัดยังไงนะครับประหยัดยังไงเราก็พยายามประหยัดครับพยายามใช้ทุกวิถีทางทุกหนทางแหละทำยังไงจะประหยัดได้ใช่ไหมครับต่อมานอกจากการประหยัดแล้วเนี่ย ในเมื่อเรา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 วางแผนการประหยัดให้มากที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าประเด็นต่อมาก็คือบางครั้งเนี่ยมันมีสิ่งที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างฉุกเฉินนะครับเราก็ต้องมองหารายได้นะครับหลายๆคนก็มองหารายได้เพิ่มนะครับ รายได้นี่ไม่ผิดอะไรผมว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไปการที่เราจะมองหารายได้อะไรเพิ่มแต่ประเด็นตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่าช่วงวิกฤตนี่แหละครับเวลาที่เราจะมองหารายได้อะไรเพิ่มเนี่ยมันเป็นการมองหาที่แบบว่าเร่งรีบที่จะหา จริงไหมครับเพราะว่าเราอะ ต้องการรายได้เข้ามาให้มันเร็วขึ้นฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าสติสตังหรือว่าความรอบคอบใช้คำนี้แล้วกันความรอบคอบในการที่จะ ไปมองหารายได้เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่รอบคอบ มันเกิดจากมันเกิดการอะไรครับคนไทยเนี่ยมันมีมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นนิสัยที่ดีของคนไทยแต่ว่าเป็นจุดอ่อนทำให้มิจฉาชีพเนี่ยเขาจับประเด็นนี้ได้ก็คือ ความใจอ่อนความไว้วางใจนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับคนไทยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละเป็นจุดอ่อนที่เราจะต้อง ใช้เขาเรียกว่าปรับนิดนึงปรับนิดนึงไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะมันเป็นเรื่องดีของเรานะครับแต่ว่าเราต้องปรับนิดนึงนะ มิจฉาชีพจะใช้จังหวะนี้แหละครับในการที่จะ ชักชวนเรา ล่อลวงเรา ไปในหนทางที่ เราอ่ะจะเสียประโยชน์และเขาจะได้ประโยชน์โดยที่แรกๆเราจะไม่รู้ตัวนะอ่า ปัจจุบันเนี่ยครับ วิกฤตคนไทยทั่วโลกที่เจอเนี่ยทั้งคนไทยทั้งทั่วโลกที่เจอเนี่ยก็คือวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโรคระบาด ทีนี้มิจฉาชีพจะเข้ามายังไงครับเข้ามาก็คือว่ามาล่อลวงเรา ในลักษณะที่ว่าการให้ผลตอบแทนนะการให้ผลตอบแทนการเอาคำพูดใหม่ๆการเอาสิ่งใหม่ๆเนี่ยครับ มาพูดล่อลวงเรา อย่างที่เราเคยเห็นเนาะอย่างที่เราเคยเห็นล่าสุดเลยเนี่ยที่มีข่าวเนี่ยที่มีข่าวออกไปเนี่ยนะครับประสิทธิ์เจียวกก ใครดูข่าวก็น่าจะรู้นะ ประสิทธิ์เจียวกกเนี่ย เขาวางตัวเนี่ย โอ้ เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากนะครับ อยู่ใน กลุ่มข้าราชการนะครับ ทำงานกับข้าราชการนะครับ ทำอะไรหลายๆอย่างที่น่าไว้วางใจนะครับ แต่สุดท้ายไส้ในเนี่ย พอระบบเราตรวจสอบได้เนี่ย ไส้ในเนี่ยกลายเป็นว่า เป็นการฉ้อโกงผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมาย แล้วก็มีคนที่เข้าไปหลวมตัวเข้าไปทำด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจเข้าไปทำจริงๆ หรือว่าเป็นการเข้าใจผิดหลวมตัวเข้าไปทำนะครับ แต่ก็มีหลายคนที่หลงเข้าไปนะครับ เป็นทำงานเป็นกระบวนการกับเขานะครับ หลายๆคนก็บอกว่าไม่ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ ทำไมทำไมถึงไปอยู่ในกระบวนการแบบนี้ได้ ผมว่าลึกๆคนเราอะ ที่ว่าตั้งใจจะไปหลอกเขาจริงๆอะ แทบจะไม่มีอะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกหลอกให้ไปอยู่ในกระบวนการ <coughs> เนาะ ถูกหลอกให้ไปอยู่ในกระบวนการ เพราะว่าผมสังเกตนะ คนที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการนะมีอาชีพดีๆเยอะเลยนะครับ มีอาชีพดีๆเยอะมากนะครับ อาชีพเหล่านั้นก็ จริงๆอะทำงานเลี้ยงชีพตัวเองได้นะครับ เลี้ยงชีพตัวเองได้ แต่ว่าคนเราเนาะ อย่างว่าแหละครับ พอมีช่องทางอะไรที่ทำให้ตัวเองมีรายได้มากขึ้นนะครับ ก็อยาก จะทำให้มันมีรายได้มากขึ้น จนบางครั้งเนี่ยทำให้ลืมมองรายละเอียดรอบด้านว่า ว่ามัน ทำได้จริงไหมนะครับ ทำได้จริงไหม ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกแหละครับ อาศัยความไว้วางใจ อาศัยภาพลักษณ์ที่เขามาแสดงให้เราเห็นว่าน่าเชื่อถือนะครับ ก็อาศัยความไว้วางใจตรงนั้นเนาะ ลงเงินไปนะ แล้วมิจฉาชีพพวกนี้ครับ สังเกตง่ายๆนะ แรกๆเขาก็จะมาสร้างภาพลักษณ์อย่างดีเลยว่าเป็นคนที่อยู่ในสังคมแบบนี้อ่ะอย่างอย่างบางบริษัทเนี่ย ก็จะมามีดารานะถ่ายรูปกับดาราเนี่ยอันนี้เนี่ย ทำง่ายมากเพราะว่าดาราเขารับออกอีเวนต์อยู่แล้วใช่ไหมครับ บริษัทพวกนี้ก็จะไปจ้างดารามาถ่ายรูปกับดารา บางบริษัทก็จะเอารถหรูนะครับ เอาเฟอร์รารี่เอาลัมโบกินี่มาจอดเรียงกันเลย เรียงกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละทำธุรกิจนี้แหละได้รถอันนี้มาซื้อรถอันนี้มาอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะสร้างภาพลักษณ์แบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่เปลือกข้างนอกนะมันเป็นแค่เปลือกข้างนอก อยากให้ลอง <coughs> ศึกษาเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ ใช้เวลาใจเย็นๆหน่อยนะครับว่า เอ๊ะ เรื่องแค่เนี้ยมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้จริงไหม เนาะสามารถสร้างรายได้ให้เราจริงเหรอนะครับทำได้จริงเหรอนะครับ ใจเย็นๆนะเข้าไปศึกษามองดูรายละเอียดดีๆนะครับ วันนี้ครับ ผมมีรายละเอียดบางอย่างที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะแต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดนั้นนะผมอยากจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผมไปอัปโหลดมาจาก YouTube นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำนะครับ แต่ผมเคยเอาคลิปของสคบมาให้ดูนะ แต่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปใหม่ที่ ที่เข้าใจง่ายกว่า เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่แยกระหว่าง การทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับการทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ แยกออกจากกันนะครับว่ามีจุดสังเกตยังไง เพราะปัจจุบันเนี้ยธุรกิจที่เป็นลักษณะที่ชวนกันนะครับ มาแนะนำกันมาชวนกันพากันไปทำธุรกิจเนี่ยมีเยอะมากๆ ทำไมถึงมีเยอะก็เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ในปัจจุบันนี้แล้วครับ เป็นเทรนด์ธุรกิจที่เรียกว่าแพลตฟอร์ม ธุรกิจแพลตฟอร์มก็คือธุรกิจที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นเจ้าของไปเป็นเจ้าของ เอ่อระบบ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกิจหรือไม่ต้องไปไปสร้างผลิตภัณฑ์เอง แต่เราเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มก็คือเราทำหน้าที่หน้าที่หนึ่งคือหน้าที่การประชาสัมพันธ์การแนะนำบอกต่อนะครับ แล้วไปใช้แพลตฟอร์มของบริษัท ใช้สินค้าของบริษัทเนี่ยครับเป็นธุรกิจยุคใหม่ธุรกิจแพลตฟอร์ม แต่มิจฉาชีพครับ เขาจะมาในรูปแบบบริษัท แล้วก็จะมาบอกว่าเขามีแพลตฟอร์มให้เราใช้นะครับ ทีนี้แหละคลิปนี้แหละครับ จะบอกเราได้ในระดับหนึ่งเลยว่าเป็นจุดสังเกตว่า เอ๊ะ เราจะสังเกตได้ไงว่าเวลามีคนมาบอกเราเนี่ย บริษัทเนี้ยน่าเชื่อถือได้ไหม หรือบริษัทเนี้ย ต้องระวังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้เลยแล้วกัน
เก้า ข้อสังเกตระหว่างธุรกิจขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ ข้อสังเกตข้อที่หนึ่ง หากเป็นบริษัทขายตรง จะมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจขายตรง ที่ต้องได้รับอนุญาตจากสคบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากเป็นแชร์ลูกโซ่ จะไม่มีใบอนุญาตดำเนินธุรกิจจากสคบ ข้อสังเกตข้อที่สอง หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทนั้นๆ จะมุ่งเน้นการนำเสนอและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และมีมาตรฐานการผลิตที่ดี เป็นหัวใจหลักสำคัญในการดำเนินธุรกิจ แต่ถ้าหากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ จะไม่มีผลิตภัณฑ์ หรืออาจมีผลิตภัณฑ์บางรายการเพื่อบังหน้า โดยไม่มีการซื้อขายผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆ ข้อสังเกตข้อที่สาม หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทจะมีการรับประกันผลิตภัณฑ์ และมุ่งเน้นความปลอดภัยและความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ เมื่อมีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายในลักษณะบังหน้า ลักษณะของสินค้าจะเป็นสินค้าคุณภาพต่ำ ราคาสูงเกินความเป็นจริง หรือสูงกว่าราคาของผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดมากถึง สองถึงห้า เท่าขึ้นไป ข้อสังเกตข้อที่สี่ หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทต้องไม่มีการโฆษณาผลิตภัณฑ์ในลักษณะเป็นเท็จ หรือโอ้อวดเกินความเป็นจริง แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ ในบางครั้งผลิตภัณฑ์จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ โดยมักเป็นผลิตภัณฑ์ซื้อขายล่วงหน้า หรือตราสารหนี้ หรือสร้างกองทุน เพื่อลงทุนด้วยการสร้างมูลค่าเทียม ที่มีการกำหนดราคาเอง โดยไม่เป็นที่รับรองตามหลักสากล ข้อสังเกตข้อที่ห้า หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทจะมีระบบการพัฒนาผู้จำหน่ายอิสระ ให้มีความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ และการทำธุรกิจที่ถูกต้อง บนพื้นฐานของจรรยาบรรณและจริยธรรมอันดี แต่ถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ จะไม่มีระบบการอบรมพัฒนาความรู้ของสมาชิกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ แต่มุ่งเน้นอบรมแนวทางเทคนิคการระดมทุนให้กับสมาชิก ข้อสังเกตข้อที่หก หากเป็นธุรกิจขายตรง การเชิญชวนการเป็นสมาชิก ค่าธรรมเนียมสมัครสมาชิกจะไม่สูง และจะต้องไม่มีการบังคับซื้อผลิตภัณฑ์ในปริมาณมาก แต่ถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ จะมีการชักชวนสมัครสมาชิกในลักษณะเชิญชวนให้มีการลงทุนในปริมาณสูงๆ โดยเน้นการนำเงินลงทุนของรายใหม่มาจ่ายให้กับรายเก่า สังเกตข้อที่เจ็ด หากเป็นธุรกิจขายตรง บริษัทนั้นๆ ต้องไม่มีการเชิญชวนสมัครให้เป็นสมาชิกในลักษณะลงทุน หรือเชิญชวนให้มีการสร้างเครือข่ายระดมทุน แต่ถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็มีลักษณะการเชิญชวนสมาชิกได้หลายรหัสไม่จำกัด ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้มีการระดมเงินทุนจากสมาชิกรายเดิมๆได้หลายๆ ครั้ง ข้อสังเกตข้อที่แปด เป็นธุรกิจขายตรงแล้วล่ะก็ บริษัทต้องไม่มีการการันตีการจ่ายผลตอบแทนที่แน่นอน เนื่องจากผลตอบแทนของธุรกิจจะเกิดจากการที่ผู้จำหน่ายอิสระในสังกัด ซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคและการบริการเท่านั้น แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ แผนการปันผลตอบแทน เน้นการระดมเงินทุน จ่ายผลตอบแทนเร็ว และสูงเกินความเป็นจริง ที่สำคัญไม่ได้รับอนุญาตจากสคบด้วย ข้อสังเกตข้อสุดท้ายข้อที่เก้า หากเป็นธุรกิจขายตรงแล้วแล้วก็ บริษัทจะต้องมีแผนการปันผลตอบแทนที่เหมาะสม โดยจะต้องได้รับอนุญาตจากสคบแล้วเท่านั้น แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แล้วแล้วก็ จะมีการการันตีจ่ายผลตอบแทนที่แน่นอน จากการลงทุนในแต่ละหน่วยลงทุน รายได้ของธุรกิจขายตรง มาจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ และสินค้าหรือบริการแก่ผู้บริโภคเท่านั้น รายได้ของผู้จำหน่ายอิสระ มาจากการขายผลิตภัณฑ์ สินค้า และบริการ รวมถึงการกระจายผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ หรือการบริโภคผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการของทีมงานภายใต้องค์กร โดยส่วนต่างของกำไรที่ได้จากการซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการ จะถูกนำมาคำนวณรายได้ในการจ่ายผลตอบแทนตามเงื่อนไขของแผนการตลาดที่ได้รับอนุญาตจากสคบแล้วเท่านั้น
โอเค เป็นไงบ้างครับ เข้าใจง่ายไหมครับ ผมว่าคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่อธิบายและเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังโดนเพื่อนๆชักชวนนะครับ หรือว่า เอ่อกำลังมองธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ใน Facebook ใน เอ่อ TikTok ในอะไรเงี้ย โอ้โห ยิง ad โฆษณากันมาแบบกระหน่ำมาก กระหน่ำมากเลย ยิ่งกว่าฝนตกอีกนะครับ ผมว่าระบาดเร็วกว่าโควิดอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราถ้าเราอะครับ ต้องการมีรายได้เพิ่มนะครับ ต้องการหาธุรกิจดีๆ สักธุรกิจหนึ่งเพื่อที่จะทำเนี่ย ผมว่าตรวจสอบง่ายๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอให้ดูนะว่าตรวจสอบง่ายๆแบบไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดูแล้วกัน นี่ครับ เพื่อนๆเข้าไป search ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า สมาคม ขายตรงไทยนะครับ กด Enter เข้าไปเลยครับ สมาคมขาย <laughs> สมาคมขายตรงไทยนะครับ หรือตัวย่อ ที ดี เอส เอ นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ สมาคมขายตรงไทยนะครับ เราก็ไปดูเลยครับว่า เอ๊ะ บริษัทที่เขามาชวนเราเนี่ย เขาอยู่ในสมาคมขายตรงไทยไหม เพราะว่าธุรกิจที่มีการชวนกันแน่นอนครับ คือธุรกิจขายตรง ธุรกิจเครือข่ายแน่นอนนะครับ แล้วถูกต้องตามกฎหมายไหมนะครับ เข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่สมาชิกนะครับ สมาชิกภาพและการสมัครนะครับ แล้วก็เลือก เดี๋ยวนะ คุณสมาชิกเกี่ยวกับข้อมูล นี่ข้อมูลบริษัทสมาชิกครับ ขอโทษทีนะครับ มีสมาชิกสามัญกับวิสามัญก็เลือกเข้าไปดูเลยครับ อ่ะ อย่างสมาชิกสามัญเนี่ยครับ ก็ดูเลยครับ มีบริษัทไหนบ้างนะครับ นี่ครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าบริษัทนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมทำ ผมก็ทำกับบริษัท Unilever Thai Trading จำกัดนะครับ ในแบรนด์ธุรกิจที่ชื่อว่า Unilever Life นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของธุรกิจเลยครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ธุรกิจให้เราคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เนี่ยครับ ก็อธิบายหมดเลย มีใครเป็นผู้จดทะเบียน มีใครเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะแจ้งเรามาทั้งหมดเลย เราก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายนะครับ เนาะ ตอนนี้นะครับผมว่านะไลฟ์นี้เนาะน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่กำลังมองหาธุรกิจที่อยากจะทำอยากจะสร้างรายได้เพราะตอนนี้ครับทุกธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ทุกธุรกิจ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีกระบวนการที่มาคุยกับเราในเรื่องการทำออนไลน์การทำธุรกิจอยู่ที่บ้านได้ work from home นะครับในยุคสมัยใหม่นี้แต่เมื่อเราฟังแผนธุรกิจแล้วเราฟัง ผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วนะครับอย่าลืมตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่าเอ๊ะผมบอกได้เลยว่าอย่างที่ผมล่าสุดผมคุยกับน้องผมเนี่ยที่เขามีเครือข่ายหนึ่งมาชวนเขาเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เอ๊ะพี่ก๊อฟครับผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผมฟังแล้วมันรู้สึกขัดขัดมัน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 ไม่น่าเป็นจริงได้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะลองเข้าไปดูสิว่าในสคบมีไหม ในสมาคมค้าตรงแห่งประเทศไทยมีไหมนะครับเขาเข้าไปดูแล้วก็เออไม่มี ไม่มีในนี้นะครับ อันนี้แหละครับเป็นอะไรที่ตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับลองเข้าไปดูนะครับถ้ามีอยู่ในสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ย สมาคมค้าตรงไทยแล้วเนี่ย ก็ลองเลือกดูครับว่าเราจะทำกับบริษัทไหนนะครับทำกับบริษัทไหนก็ พออยากจะเลือกบริษัทก็จะมีอีกกระบวนการหนึ่งในการเลือกนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำกับบริษัทไหนดีบริษัทไหนที่ทำแล้วจะสามารถเติบโตได้จริงบริษัทไหนทำแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปในไลฟ์ถัดๆไปผมจะมาคุยเรื่องนี้ต่อนะครับวันนี้ก็เอาแค่ว่าเอ้ยวันนี้ให้ระวัง ระวังว่า ถ้ามีคนมาชวนเรา หรือว่าถ้าเราอยากทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเราจะสังเกตยังไงนะครับวันนี้เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับเอาแค่ตรงนี้ก่อนเนาะน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อะไรที่ มันได้มาง่ายๆนะครับไม่มีในโลกนี้ครับ เราต้องลงมือทำนะครับเราต้องลงมือทำวันนี้ถ้าบอกว่าโอ๊ยมันทำง่ายๆทำแบบนี้แบบนี้ง่ายๆมันไม่มีง่ายหรอกครับ วันนี้นะครับ ใครที่อยากสำเร็จ เขาแลกทั้งนั้นแหละครับเขาลงมือทั้งนั้นแหละครับ แต่เอ๊ะทำไมเขารู้สึกเขามีความสุขจังเพราะเขาทำให้มันมีความสุขครับ วันนี้นะครับมีอะไรหลายๆอย่างผมว่านะถ้าปรับเข้ามากับชีวิตเราได้นะครับก็สามารถทำให้มีความสุขได้นะครับ ยังยืนยันคำเดิมนะครับก็คือ Unilever Life ครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาธุรกิจที่มั่นคงเติบโตได้แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับถ้าใครอยากจะทักมาถามข้อมูลอยากจะมาคุยกันนะครับช่องทางของผมนะครับก็จะมีไลฟ์นะครับผ่านเพจของผมนะครับก็คือเสริมอาชีพสร้างรายได้ by ก๊อฟดิฟนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ Aitsara Thoonakaew แล้วก็ ก๊อปดิฟต่อท้ายนะครับ แล้วก็ Channel YouTube นะครับ ก็ Aitsara Thoonakaew ชื่อภาษาอังกฤษนามสกุลภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ เข้ามาทักเข้ามาถามเข้ามาคุยกันได้ เข้ามาติดตามชมไลฟ์เก่าๆ คลิปเดิมๆ อยากมาดูข้อมูลก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โอเคนะขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาทักทายแวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันนะครับ โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไป ด้วยเวลา เพียงเท่านี้ นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย